นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเผยว่าในวันที่ 30 มิถุนายน 68 นี้จะประกาศหลักเกณฑ์ใหม่ในการให้สัญชาติไทยกับผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรแต่ยังไม่ได้สัญชาติโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์และชนกลุ่มน้อยที่มีข้อมูลในระบบทะเบียนราษฎรอยู่แล้ว กลุ่มเป้าหมายหลักคือคนที่เกิดในไทย บิดาหรือมารดาเป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์มีชื่อในทะเบียนบ้านเลขประจำตัว 13 หลักขึ้นต้นด้วยเลข 6 5 หรือ 8 คนที่เกิดในไทย บิดาหรือมารดาไม่มีสถานะทางทะเบียนมีทะเบียนประวัติเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยเลข 0 รวมถึงกลุ่มชาวมอแกน ส่วนกลุ่มที่ไม่เข้าข่ายได้แก่แรงงานต่างด้าวผู้มีพาสปอร์ตผู้อยู่อาศัยในศูนย์พักพิง เป็นต้น ทั้งนี้ผู้มีสิทธิตามประกาศสามารถยื่นขอมีสัญชาติไทยได้ โดยผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครยื่นที่สำนักบริหารการทะเบียน ส่วนต่างจังหวัดยื่นที่นายอำเภอในพื้นที่ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน 68 เป็นต้นไปหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไทยเดินหน้าแก้ปัญหาสัญชาติอย่างจริงจังและเป็นระบบ